Sebastien Flute Iso Pro Package นะครับเป็นชุดอุปกรณ์คันธนูแบบพร้อมยิงเลยนะครับที่ทาง Archery ไทยเราจัดไว้ให้ครับก็จะมาพร้อมกับตัวคันนะครับ Sebastien Flute นี้ Iso Pro แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆครับที่พร้อมในการยิงแล้วก็สามารถจะถอดเก็บเอาทุกอย่างใส่ในกระเป๋า สามารถจะเอาไปซ้อมที่สนามซ้อมที่บ้านได้อย่างสบายครับในวันนี้เราก็จะมาแนะนำให้ดูว่าในอุปกรณ์ในแพ็กเกจตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ตัว Riser หรือตัวด้ามรุ่นนี้นะครับก็คือตัว Iso Pro จาก Sebastien Flute ครับเป็นคันธนูอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับที่ทำสีแบบ Anodize ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วครับลักษณะตัวคันเนี่ยสวยมากนะครับทรงมันจะเรียวๆบางๆนะครับแล้วก็รูปทรงช่องต่างๆเนี่ยก็ดูสวยน่าใช้ครับตัวคันธนูตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นที่ตัว pocket ของมันที่ทำให้สามารถจะยิงได้นุ่มยิงได้ง่ายนะครับซึ่งใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองไปดูในวิดีโอรีวิวของคันธนูรุ่นนี้ก็ได้ครับ สำหรับในส่วน limb ที่มากับตัวชุดตัวนี้นะครับจะเป็นของ WNS รุ่น Delta Fiber นะครับตัวนี้ตัว limb จะเป็นวัสดุโฟมแล้วก็ไฟเบอร์กลาสเวลาที่เราเลือกใช้นะครับจะต้องเลือกสองอย่างก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักดึงขนาดจะมีให้เลือกสามขนาดครับก็คือมี short medium แล้วก็ long วิธีการเลือกง่ายๆก็คือเลือกจากความสูงของผู้ยิงครับโดยขนาด short เนี่ยสำหรับคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรลงไป medium ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ใครที่สูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ให้เลือกเป็นขนาด long ครับ พอเลือกขนาดเสร็จแล้วเราต้องเลือกน้ำหนักดึงน้ำหนักดึงก็คือแรงดึงที่เราต้องใช้ออกเวลาที่เราดึงสายธนูออกมานะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับความแข็งของตัวปีกตัวนี้จะมีให้เลือกตั้งแต่ สิบแปด ปอนด์ ยี่สิบ ปอนด์ ยี่สิบสี่ ปอนด์ แล้วก็ สามสิบ ปอนด์ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าน้องๆนะครับก็จะใช้เป็นขนาดประมาณ สิบแปด หรือว่า ยี่สิบ ปอนด์ดึงสบายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะเลือกเป็นที่ ยี่สิบ ปอนด์หรือว่า ยี่สิบสี่ ปอนด์ส่วนใครที่ต้องการคันธนูหนักๆหน่อยนะครับน้ำหนักดึงสูงๆหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นที่ขนาด สามสิบ ปอนด์ก็ได้ครับ ในชุดนะครับก็จะมีลูกธนูให้ทั้งหมด หก ลูกครับจะเป็นลูกธนูคาร์บอนของ Win Win นะครับรุ่น Challenge เป็นลูกธนูที่มาประกอบมาเสร็จเลยนะครับสามารถจะไปใช้งานได้ทันทีนะครับในชุดนี้มี หก ลูกถ้าใครต้องการเพิ่มก็สามารถจะซื้อเพิ่มแยกต่างหากได้นะครับคราวนี้ที่ตัวลูกธนูนะครับลูกธนูเนี่ยมันจะมีขนาดของมันมีเบอร์ของมันที่เราเรียกว่าเป็นความแข็งของลูกธนูนะครับซึ่งต้องเลือกให้สัมพันธ์กับขนาดน้ำหนักดึงของตัว limb ที่เราเลือกกับคันธนูนะครับวิธีการเลือกง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติเราใช้ limb ขนาด สิบแปด ปอนด์หรือว่า ยี่สิบ ปอนด์นะครับให้ใช้ลูกขนาดเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าใครที่เลือก limb ขนาด ยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเป็นเบอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ใครที่เลือกเบอร์ขนาด สามสิบ ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเบอร์ เก้าร้อย ครับ เราก็จะมีศูนย์เล็งตัวนี้มาให้นะครับเป็นศูนย์เล็งของ WNS นะครับรุ่น SJA ห้าสิบ นะครับเป็นศูนย์เล็งที่เราสามารถถอดเก็บแล้วก็ประกอบเข้ากับคันธนูได้ครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใส่เข้ากับคันธนูครับ ในการใส่ศูนย์เล็งเข้าไปที่คันธนูนะครับเราจะคลายน็อตที่ล็อกตรงนี้หมุนตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็สไลด์ตัวก้านยาวๆตรงนี้ครับเข้าไปโดยปกติเราใส่ในรูที่สองนะครับจากตรงปลายแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้หมุนล็อกเข้าไปให้แน่น แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแท่นด้านหน้าเวลาจะใส่นะครับให้เราบีบที่ด้านข้างตรงนี้นะครับบีบเสร็จแล้วก็สไลด์เข้าไปครับ สไลด์เข้าไปที่ตัวแท่นตรงนี้ปึ๊บ เข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับมีตัวเลขอยู่แล้วแต่เราจะตรงไหนนะครับให้เฟืองกับร่องตรงนี้เข้ากันพอดีแล้วก็หมุนตัวน็อตล็อกตรงนี้เข้าไปให้แน่นครับ อุปกรณ์อีกอย่างนึงที่สำคัญนะครับสำหรับคันธนู recurve ที่มาในชุดนี้ด้วยก็คือตัว plunger ครับ plunger เนี่ยจะเป็นตัวลักษณะที่เป็นหัวสปริงตรงนี้นะครับหน้าที่ของตัว plunger ตรงนี้คือมันช่วยให้ลูกธนูเนี่ยสามารถจะวิ่งออกไปจากคันได้ตรงขึ้นให้ลูกธนูเนี่ยออกไปได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะใส่ไว้ที่ตัวคันธนูเดี๋ยวลองดูวิธีการใส่กันครับ ในการใส่ตัว plunger นะครับให้ไขเข้าไปที่รูตรงกลางคันตรงนี้ครับจะมีสองรูแต่ว่าเราใส่ให้ใส่รูฝั่งด้านหลังตรงนี้ หมุนเข้าไปให้แน่นครับใส่เข้าไปในเกลียวแล้วก็หมุนเข้าไปให้สุดตำแหน่งต่างๆเนี่ยทาง Archery Thai เราจะ set up มาให้เรียบร้อยแล้วครับเวลาที่เอาไปใช้งานก็เพียงแค่ไขเข้าไปให้แน่นอย่างเดียวครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวเราบ้างนะครับอย่างตัวนี้คือตัว arm guard ของ WNS ครับเป็นตัวที่เราใส่ไว้ที่แขนมือข้างที่เราถือคันธนูนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สายธนูตีแขนนะครับเวลาใส่เราก็เพียงแค่สอดแขนเข้าไปนะครับ ในตัวเชือกตรงนี้นะครับแล้วก็เชือกด้านหลังตรงนี้ครับเราสามารถจะปรับดึงให้มันแน่นได้เอานิ้วดึงนะครับรัดให้แน่นปึ๊บ ตำแหน่งการใส่ที่ถูกต้องนะครับมันจะต้องอยู่บริเวณกลางแขนช่วงด้านล่างตรงนี้อยู่ตรงกลางท่อนแขนตรงนี้ครับแบบนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า finger tab นะครับอย่างตัวนี้คือของ WNS รุ่น เอส เอฟ หนึ่งร้อย นะครับก็คือเป็นแผ่นหนังใช้รองนิ้วเวลาที่เราดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับเวลาที่เราใส่ก็เราจะใส่นิ้วกลางนะครับสอดเข้ามาในรูเชือกตรงนี้แล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ให้แน่นอ่าลักษณะนี้นะครับ ที่ตัวแผ่นรองนิ้วตัวนี้รุ่นนี้นะครับมันจะมีชิ้นส่วนอีกสองส่วนก็คือจะมีตัวสำหรับเกี่ยวนิ้วก้อยแล้วก็แผ่นสำหรับวางนิ้วโป้งครับเราสามารถจะเกี่ยวนิ้วก้อยไว้ด้านนี้นะครับแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยจะวางไว้ใต้แผ่นนี้หรือวางไว้ด้านบนก็ได้ ทั้งสองชิ้นนี้ทั้งตัวนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับถ้าใครที่ไม่ถนัดก็สามารถจะถอดออกได้ครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาในชุดตัวแพ็กเกจตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสายขึ้นคันครับตัวนี้เป็นเชือกที่จะใช้สำหรับการขึ้นสายธนูนะครับเดี๋ยวเราจะลองสอนวิธีการใช้การประกอบคันตัวนี้ให้ดูครับ ในการประกอบคันธนูนะครับเราก็จะเริ่มจากการเอาตัวลิ้มใส่เข้าไปที่ตัว riser ครับ เวลาเราใส่จะต้องดูว่าเป็นลิ้มบนหรือลิ้มล่างนะครับให้ดูที่สติกเกอร์ด้านหลังตรงนี้จะเขียนไว้ว่าข้างบนจะเขียนว่า upper นะครับส่วนลิ้มล่างก็จะเขียนว่า lower เวลาใส่เข้าไปนะครับเราจะดูให้ตัวร่องตรงนี้นะครับกับตัวสลักสีเงินตรงนี้ใส่เข้าไปเข้าที่ครับ ลองใส่ตรงนี้เข้ามาชนแบบนี้นะครับให้เข้าร่องไปถ้าเรามองจากด้านหลังตรงนี้มันจะมีตัวสลักตรงนี้อยู่เวลาใส่ให้เอานิ้วกดตรงนี้ลงไปนิดนึงครับ แบบนี้แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดปึ๊บแค่นี้มันก็จะล็อกเข้าที่ออกมาแล้วครับ ลิ้มด้านล่างนะครับที่เขียนว่า lower ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปแบบเดียวกันครับเราใส่เข้าไปให้ตรงนะครับกดสลักตรงนี้เอานิ้วกดลงไปนิดนึงแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้พอเข้าที่ไปแล้วนะครับตัวลิ้มจะยังขยับได้อยู่แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใส่สายธนูทุกอย่างตึงแล้วมันก็จะล็อกเข้าไปแน่นเองครับ สายธนูนะครับปลายสองข้างมันจะเป็นลักษณะเป็นห่วงสองข้างที่มีขนาดไม่เท่ากันจะมีห่วงใหญ่กับห่วงเล็กนะครับเวลาที่ประกอบเข้ากับคันธนูนะครับเราจะใส่ห่วงใหญ่ก่อนเสมอนะครับโดยการใส่ห่วงใหญ่เข้าไปที่ปลายลิ้มด้านบนนะครับลิ้มด้านบนนะครับเราลูดเข้ามา อันนี้คือใส่ด้านบนเข้ามาตรงนี้ครับ ส่วนปลายด้านล่างนะครับ เราก็จะห่วงเล็กเกี่ยวเข้าไปที่ร่องมันตรงนี้ให้เข้าที่ไปเลยนะครับ แล้วสายธนูก็จะต้องพาดไปอยู่ด้านแบบนี้นะครับ ให้โค้งไปกับตามลักษณะของตัวปีกให้เข้าร่องไปแบบนี้ครับสำหรับเชือกตัวสายขึ้นคันตัวนี้นะครับ ปลายสองข้างก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันครับ จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ เวลาเราใส่อันนี้เราจะเอาหัวใหญ่ใส่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยด้านล่างของคันธนูเนี่ยเราใส่สายธนูเข้าไปเข้าที่แล้ว เราก็ห่วงอันใหญ่ตรงนี้ตัวหัวอันใหญ่นะครับ สวมทับเข้าไป สอดเข้าไปตรงปลายแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดแบบนี้ครับ ส่วนปลายด้านบนนะครับ เราก็จะเอาปลายเชือกที่เป็นหัวขนาดเล็กนะครับ มาสวมเข้าไปที่ปลายตรงนี้ ใส่เข้าไปที่ปลายตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ หลังจากที่ใส่สายธนูกับสายขึ้นคันเข้าที่แล้วครับ เราก็จะเอาเท้าเหยียบที่เชือกสีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็มือนึงเนี่ยจับคันธนูไว้ ดึงคันธนูขึ้นมานะครับ อีกมือนึงเอื้อมลูดสายธนูลงไป เกี่ยวที่ตรงปลายลิ้นแบบนี้ แล้วก็เอาลงช้าๆพยายามเช็คให้สายเข้าที่นะครับ เอาลงช้าๆจังหวะที่เราถอดเก็บนะครับ ก็มันคือทำย้อนกลับ เราดึงคันธนูขึ้นมาให้สายธนูหย่อนนะครับ แล้วก็ปลดห่วงตรงนี้ รูดกลับเข้ามาแบบนี้นะครับเวลาที่เราประกอบคันยิงนะครับ เรารูดสายธนูเข้าไปเข้าที่แล้วแบบนี้นะครับ ก็ยกขึ้นมานะครับ ถอดตัวเชือกสายขึ้นคันตรงนี้ออก แล้วก่อนที่จะยิงทุกครั้งให้ทำการดีดสายครับ ดีดสายก็คือเราดึงสายธนูมาข้างหลังนิดนึงครับ แล้วปล่อยแบบนี้นะครับ สักสองสามครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าเราใส่ลิ้มใส่สายทุกอย่างเข้าที่แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเช็คดีดปุ๊บโอเคเข้าที่แล้วก็ใส่อุปกรณ์อย่างอื่น แล้วก็ทำการยิงได้นะครับ อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เราซ้อมเสร็จทุกครั้งนะครับ เวลายิงเสร็จแล้วต้องปลดสายธนูออกนะครับ ห้ามทิ้งคันธนูไว้ขึ้นไว้แบบนี้ตลอด เพราะว่าถ้าเลื่อนขึ้นสายธนูให้ตึงไว้แบบนี้ครับ ตัวปีกตัวลิ้มมันจะล้า เพราะมันจะโค้งตลอด ทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลง แล้วก็มีโอกาสที่จะพังได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกครั้งที่ซ้อมเสร็จแล้วต้องปลดสายธนูออกครับ